ความว่างคือสิ่งที่พวกเราส่วนใหญ่มักไม่คุ้นเคย ผู้ที่ทำตัวว่างอาจโดนปรามาสว่าเป็นผู้ไม่มีคุณค่าพอ โดยเฉพาะเมื่อต้องว่างจากหน้าที่การงาน ภารกิจน้อยใหญ่ บ่อยครั้งคำถามที่มักเจอกันสำหรับผู้ที่กำลังก้าวสู่การปฏิบัติ คือหากทำจิตว่างแล้วจะไม่โง่หรอกหรือ และบรรดาสารพันความรู้ที่เพียรสะสมกันมาตลอดชีวิต จะไม่อันตรธานหายไปกระนั้นหรือ มนุษย์ส่วนมากจึงสร้างความเคยชินในการทำตัวให้วุ่น แม้เมื่อตนเองจะได้มีโอกาสสัมผัสความว่างชั่วครู่ชั่วยามก็ไม่ปรารถนา เพราะไม่คุ้นเคย แต่หากเรามาตั้งกรอบมุมมองกันใหม่ให้คุณค่ากับความว่าง สิ่งที่ว่าง เพื่อที่จะพยายามหาโอกาส ได้สัมผัสกันให้บ่อยขึ้น มือนี้คงไม่มีประโยชน์หากจับถือสิ่งของอย่างอื่นอยู่เต็มมือ กระดาษที่เต็มไปด้วยรอยขีดเขียน ย่อมไม่สามารถรองรับไอเดียใหม่ที่เลิศหรู แก้วน้ำที่เต็มล้นคงไม่สามารถรินสิ่งใดที่ต้องการลงไปได้อีก ดังนั้นความว่างคือสิ่งที่มีคุณค่าอันประเสริฐ ความว่างคือที่มั่นของพลังมหาศาล จินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์และมโนธรรม ความว่างคือดินแดนแห่งความสงบอบอุ่นด้วยสติสัมปชัญญะ ความว่างอาจทำให้ความรู้เลือนหายไปชั่วขณะ แต่สิ่งที่ปรากฏแทนที่คือการรู้อย่างเป็นธรรมชาติ โปร่ง เบา สบาย เราลองหาโอกาสสัมผัสความว่าง ท่ามกลางความวุ่นที่กำลังเผชิญอยู่